สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อยนะครับ เสียงว่าจะมานะครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ฝายกั้นน้ำ ฝายกั้นน้ำครับ เป็นฝายกั้นน้ำของเมืองคองนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นเส้นทางนะครับที่ต้องมีสะพานใหญ่ ๆ ข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไป เราสันนิษฐาน เฉยๆนะครับเว้ย <laughs> บ่าวเต๋อนะครับบ่าวภูมิใจ แม่โขงออนทัวร์นะครับ และ บ่าวเต้ตะลอนทัวร์นะครับ พร้อมกับ พรานป่าของเรานะครับ เรามีพรานป่ามาด้วยนะครับ พรานสัน นะครับ พรานสันนะฮะ วันนี้นะครับนายพรานของเรานะครับ พาเราเข้าป่า นะ
หาปลาครับหาปลา
เข้าป่านะฮะเพื่อจะหากินข้าวป่าด้วยนะครับ น้ำเย็นขนาด
อันนี้น้ำแม่แตงนะครับ
น้ำแม่แตง
น้ำแม่แตงครับ
ลองก่อน
น้ำ
ไหนพี่สันลงตรงไหน
เอาลง
ตรงนี้บ่
ดูดู
เดี๋ยวน้องเกลือได้ เดี๋ยวเอาพี่สันระหว่างก่อน
ครับ มาแล้วมาเลยมาสองเลยครับ
โอ้โห
มาแรกแค่นั้นครับ
น้ำ
ในบ้านเมืองที่ว่า
โอ้เรื่องตลาดเขาว่าทางเครื่องขุดไหน
ถ้าพี่หวังนี่น้ำอะไรเนี่ย
เออ
มันจะไม่แตก
เอาแล้วก่อนมันดึงเนาะครับ มันเขียนลงไปเนาะ
ได้ครับ มาได้เนาะไปไป ไป ครับ
ไม่ได้
<laughs>
จบเนี่ย
นะ เฮียไปใส่
ไม่ใช่นี่แหละ จบลงที่ดินเลย
เกิดเฮียไปแล้วไงจบลงดินเลย
ตายเลย
<laughs> รวนได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วคุณนะพี่น้อง โว้วว้าวสองตัวปลากระทิงปลากระทิงเฮ้ยปลาอย่างนี้ เหมือนปลาช่อนเลยปลาอะไรอะ
น่าจะเป็นปลา บูไอ้ปลาอะไรนะเดี๋ยวปลากั้งครับปลากั้ง
ฝีมือว่านแหบ่าวเตอครับ ได้เมื่อบ้านแล้วเจ้าสองตัวครับพอดีกินเนาะพอดีเลยพี่น้องเอ้ยดี
เย พอดีเลย
อันนี้ปลากั้งเนาะพี่เนาะ
ได้แล้ว
ส่วนพี่สันกับพ่อแพ้ครับพี่น้องได้ปลากระทิงครับตัวแรกครับ
โอ้โห
นี่ปลากระทิงครับพี่น้องนี่
หลุดไปตัวหนึ่ง
ปลากระทิงครับนี่ พี่น้อง ฝีมือบ่าวเตอเลาะเซาะแซบครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ สุดยอด3ตัวครับ3ตัว ได้เบาตี้ มากินข้าวป่าแล้วนี่ฮะทีมงานตากล้องพี่น้องเลยนี่ตลอดทัวร์ครับ
อันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาเขาเรียกปลามูดครับ
ปลาโมด
ปลามูด
ปลามูดปลามูด
ปลาโมดปลาโมด
ปลามูด
คล้ายๆปลากลมมอน
ปลามูด ปลากระมวงกับปลามูดปลาแน่อร่อยพี่
ปลากลมมอนอร่อยกว่าครับครับ
ตัวมันใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ตัวมันใหญ่สุดก็จะเล็กกว่าปลาตัวนี้หน่อยหนึ่งครับ
ประมาณนิ้วก้อยเนาะใหญ่สุดเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับ
เป็นปลาไซส์เล็ก
กิโล ละ400 บาทครับ
โอ้โห
ไม่มีขายด้วยนะ
อย่างปลากระมวงนี่พี่เขานิยมทำเมนูอะไรครับพี่
ปลากระมอนเอามาปิ้งครับผมเอามาปิ้งก็ได้
ปิ้งทาเกลือเนาะ
ซาซิมิสดๆก็ได้
โอ้โห
เอา
ลองมาว่าปลาซาซิมิมีเจียวปะ
มันต้องใส่กับพริกลาบ
กินลาบเนาะ
พริกลาบมะนาว
โอ้โห
ครับ
ครับ ซาซิมิมันคาวปะคาวไหม
ไม่คาวครับเรา
ถ้ากินแบบนี้คาวไหมนี่
ถ้ากินแบบนี้คาวอยู่ครับมันต้องกินกับเครื่อง
ครับ
โอ้นี่หากินแบบสดๆเลยพี่น้องเลย
สดครับ
นานๆเราจะได้มาทำมาหากินแบบนี้เนาะ
อันนี้ไม่ต้องเอาขี้มันออกครับ
ได้ออกกำลังกายนะครับพี่น้อง
ครับ
บ่าวเตยเหื่อย่อยเหื่อย่างไงครับว่านแหบ่จักบาทก็ได้
<laughs> เอาเลยครับ
งานของพี่ตือ
การเลย อันนี้เราจะล้ามหมดเลยนะครับเนาะล้ามปลาหมดเลยเนาะ
ครับผม
ว้า อันนี้เบาพุ่มจองด้วยครับนี่
<laughs> หัวปลาไส้ปลายังปลากั้งเนาะ
ใส่กัน เอาเห็ดเจียวเพี้ยครับเพี้ยปลาเด้
ครับ ครับ
<laughs> เพี้ยงอเลยเต้
ครับเครื่องรามปลาเนาะนี่ครับมีบ้าง
มีพริกมีหอมขาวหอมแดงตะไคร้ขมิ้นกะปิครับผม
โอ้โหครับครบชุดเลยครับพี่น้องอาหารเหนือครับ
สดครับ
อาหารเหนือสูตรเมืองคอง
กลิ่นอะไร
กิน
สุดยอดขนาดไหม
สุดยอดเลยพี่น้องนี่ อันนี้คือมะแขวนใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่แต่ว่าไม่ต้องถ่ายดีกว่า เดี๋ยวงานเข้า นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อใส่ขมิ้นนี่เวลาปลาสุกนี่มันจะเหลืองงามเลยพี่เต๋อ
โอ้
ตัว
ลามปลา
ตรวจ ลามปลาครับ
นี่เราจะมีพวก
ใบกระถินมาครับ
ใบ
มายังครับอันนี้
ยอดส้มปล่อยครับ
อันนี้คือยอดส้มปล่อย
โอ้ยอดส้มปล่อย
นี่จะออกเปรี้ยวๆเดี๋
เอาใส่ใช่ไหม
ยวเราค่อยเอาใส่ก็ได้
ครับ
ว่าสับอะไรก็ได้ครับ
โอ้ยหอมขนาด
เนี่ย
ลามปลา
ตอนนี้ก็ เอาปลาลงกระบังไม้เลยได้นี่
ลามปลาสูตรนี้ไปเลย นี่ วันนี้ครับพ่อครัวหัวปลาครับคนหาปลาคือบ่าวเตอและพี่สันผมเป็นคนช่วยพี่สันทำกับข้าว
คนซิมกับค่อยนี่แหละ
บ่าวเทตะลอนทัวร์คนกินกับคนถือกล้องครับพี่น้อง
คนอยู่เบื้องหลัง
ครับ
เนี่ย
ใส่ไฟเลยนะพี่แสน พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ หลามปลาในกระบังนะครับ หลังจากที่เราไปหว่านแหมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับได้มา หลายตัวเติบนะครับช่างสันก็ บรรจงนะครับทำการครัวนะครับครัวปลาอย่าง คักเลยนะครับแล้วก็ใส่เครื่อง ไม่มีคาวครับ แต่คาวเดียวหมดนะครับ
ขาวได้พี่น้องนี่
โอ
โอ้โหแสดงว่าน้ำแสดงว่าเหล้านี่
้
แรง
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 แรงเนาะ
โอ้แสดงว่า ใส่ห้องหดนี่เพราะว่ายัง
อันนี้
คารวะ
คารวะ
ฝากใจนะครับ
พี่น้องครับ
กล้องเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับคนตัดคนนู้นนะครับ
พี่น้องครับ นอกจากจะมีเมนูลาปลายังมีเมนูเด็ดครับ
เรื่องของกล้วยไหม ใช่ครับ
อาหารขึ้นชื่อที่
ถ่ายทำแล้วพี่
เมืองคองครับ
ความสุด
หมูย่างเกลือครับสูตรพี่สันครับพี่น้องครับเป็นแบบพิเศษนะ
คือไปที่ว่า ที่อย่างวะ
นี่นะ
อยากได้เด็ดๆต้องมากับพี่สันเท่านั้นนะครับ
ครับ
เท่านั้น
เท่านั้นครับเพราะคนอื่นไม่แม่ครับ
เออบ่าวภูมิ ถ้าเราจะมาทริปนี้
ครับ
นะครับทริปของการมาหาปลา ด้วยแห
ครับ
จับปลาด้วยมือเปล่า
ครับ
ครับแล้วก็ให้เราหว่านแห
ครับผม
แล้วก็ทำการซ่อนรองเท้าของเรา
ครับ
นะครับพี่สัน ทำลายรองเท้าข้างหนึ่งนะครับ ต้องพี่สันเท่านั้น
ครับ
ติดต่อได้ที่ยังไงครับพี่สัน
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทร098ครับผม
098
743
743
7742ครับผม
โอเค
7742
หรือว่าติดต่อผ่านโฮมสเตย์ได้ครับผม
เลยครับ ครับ
ติดต่อฮัก
อ่า
เมืองคองโฮมสเตย์
เมืองคองได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้น
หรือว่าทุกโฮมสเตย์ก็ได้ครับผม
ก็จะมีรถไปรับที่ที่พักเลย
ก็จะมีใช่ครับผม
พามากินข้าว
พามาทำกิจกรรมทำหลามปลากินข้าว
โอ้โห
กิน น้ำสิง
น้ำสิงด้วยนะครับรู้สึกน้ำสิงทำให้เราเข้าใจกันง่ายขึ้นนะฮะ
ครับ
น้ำสี ทำไมแก้วมันน้อย
เพราะว่าสิงหันหน้าเข้าหากัน
แก้วมันน้อย
ใช่ไหมพี่
อ๋อครับ
สิงหันหน้าเข้าหากันไหม
อันนี้สายยาอาคาแมนเมืองคองนะครับ
ต่อ
เหรอ
จากฟาร์ม
โอ้โห
ร้อนเลย
อควาแมนนะฮะ
อาคาแมนเมืองคองครับ
หนังนี่ดังมากนะครับอควาแมนนะฮะ
ปลาในหนังอ่ะทุกคน
คือเทพเจ้าปลา
เนี่ย
นะครับอยู่
มุดลงไป
ในน้ำนะครับเมื่อกี้นี้เราเห็นนะพูดว่า มุดลงมาในน้ำนะครับ ขึ้นมานะครับ นึกว่าจะได้ปลาครับมีเลือดขึ้นมาครับบอกปลากระทิงแทงมือแล้วปลากระทิงแทงมือ
ปลาครับ
<laughs> ขายอะไรครับไม้พยุง
ขาย <laughs> เอาไม่ใช่ครับขายไข่ครับขายไข่
<laughs> ขายไข่เป็นพ่อค้า
ไข่นกกระทาครับไข่นกกระทา เป็นพ่อค้าเป็นโชเฟอร์หลายอย่างครับทำหลายอาชีพ
นะครับค้าส่งไข่ หลายอาชีพยังไม่มีเมียเหรอครับ
ยังไม่มีครับ
เพราะอะไรครับ
นะ
เพราะรักผู้ชายด้วยกันเหรอ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> หยอกกันครับพี่น้องครับ คืออาชีพของพวกเราเนี่ยครับมันก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับคุณสารเองเขาก็มีความสุขกับการที่รับทริปแบบนี้เล็กๆเป็นการรับทริปเล็กๆนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับเมืองคองเสร็จแล้วก็อยากจะมีทริปเล็กๆที่มีการกินข้าวป่านะครับหาปลาแบบมือเปล่านะครับหว่านแหหว่านไม่เป็นก็สอนนะครับงมปลามุดน้ำนะครับนี่คือทริปเล็กๆแล้วก็มีเมนูหมูย่าง
ใส่ที่ลูกอีก
โอ้ยมะนาว
มะนาวพี่น้องเอ้ย
ทำไมเราต้องใส่มะนาวด้วยครับพี่สัน
ให้มีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยครับผม
บ่าวเตอร์ครับถ้าไม่ใส่มะนาวนี่มันจะไม่เปรี้ยว
โอ้ย เราต้องเติมน้ำสิงไหมครับพี่สันครับ
อ๋อนั่งสิเราเติมให้คนดีกว่า
เอาละครับ
ใช่ครับผมก็ว่าอยู่ได้ทุกคน
โอ้ยยกมาแล้วยกมาแล้ว
ดีนะที่ไม่แตกคามือเรา ถ้าแตกคามือเรา
พี่สันจัดให้นะครับตัวนี้
กลิ่นหอมหอมครับพี่น้อง
ที่เสนี่นะครับพี่น้องกำลังเทที่นี่
ครับเนี่ย
โอ้ยหอมขนาด
เกือบว่าแน่แบบพี่น้องเอ้ย โอ้สีดินตากินขนาดนั้น
ปลาที่เราจับมาสดๆนะครับบริเวณ
พี่น้องครับ
เขาเรียกว่า
น้ำแม่แตงหน้าไฟหน้าไฟ
ท่อ
หน้าไฟ
ฝายครับพี่น้องครับ ฝายกั้นน้ำ นะครับมีปลาที่เราจับได้ประมาณ 5 6 7 อย่างครับ ปลากลมมอนนะครับก็มีด้วย
สังเกตดูพี่เตอร์ครับน้ำแม่แตงนี่ ปลากระทิงเยอะมาก
ปลากระทิงเนาะมันเหมือนหินเนาะ
ปลากระทิงวัวปลาครับใช่ใช่
ย่างเกลือ ย่างกับไฟอย่างนี้นะครับมันเหนียวหน่อย
ครับพี่น้องเดี๋ยว คำแรกก่อนนะ อย่าง
ได้บ้างเดือแซ่บบ่
โอ้เสียขนาดไหน ยึดไปได้แล้ว
นี่ครับสู้นะครับพี่น้องหมูย่างเกลือครับ
ย่างเกลือ หนังกรอบมาก
อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยเบาควัน
บรมโบเปงยั่ว
โย่พี่น้องเข้า
อันนี้จิ้มแบบนี้นะพี่สันจิ้มแบบนี้ได้ไหม
ตรวจ
ได้ครับกินอันนี้กินกับนี้ก็ได้
นี่ครับพี่น้อง
พี่อยากกินกับมะเขือก็ได้มะเขือลายอร่อย
อันนี้นะ
ครับ
เด็ดมาแล้ว
ไอ้ เอาไหม
อันไหน
นี่ คำหนึ่งโบกโบกใหญ่เลยไอ้ ลองเบิ้ง
นี่พี่น้องนี่ยอดเลยนี่
เป็นเลย
เนาะโทรศัพท์
เผ็ด
เอาพุ่มพริก
มันโมเมนต์พริก
กับหมูย่างเกลือ ต้องย่างกับไฟอย่างนี้นะครับมันจะอร่อย
นี่ครับสู้เลยครับพี่น้องหมูย่างเกลือครับ
หมูย่างเกลือ หนังกรอบมาก
ร้อนร้อน
ผมขออนุญาตเอาก่อนเด้อ นี่
หิวข้าวพี่น้องนี่
ตอนแรกพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้คือน้ำพริกตาแดง ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวค่อยจัดการเอง
เขาเรียกว่าหมูกรอบย่างเกลือพี่เต๋อ
อร่อย
แซ่บ
เรากินแบบนี้มันตอนเย็นเนาะ
ร้อน
สมัครแต่น้ำมัน
มันขาดน้ำปลาครับเนี่ย
ครับใช่เลยเมนูเท่าไหร่
ผมลืมผมดูน้ำปลาหน่อย
กลิ่นเครื่องตีเพื่อน ยอดขนาดนี้
นี่
พริกก็อร่อยนะครับที่ว่าพริกก็อร่อย
กินกับพริกลองพูดไหมลองมาด้วย
นี่พี่
กัดเลย
เพชรนาย
กันเลยใช่ไหม
ก่อนเลยครับ
ไม่เพชรนี่พี่น้องนี่สุดยอดนี่พริกจิ้มพริกบ่าวเต๋อ นี่ พริกจิ้มพริกพี่น้องพริกหยวกบ่เผ็ดนะนี่ โคตรเด็ดเลยครับ
หมูกรอบ พริกตาแดง
คนคืออ้ายคือสิบ่มีปัญญา สิคู่ควรน้องลาคนดี อ้ายบ่แม่นดาราบ่แม่นเถ้าแก่โรงสี น้องคนดีสิฮักอ้ายบ่ ได้แต่แหงนเบิ่งฟ้า วาสนาเฮาคือห่างไกล น้องคือนางฟ้าอ้ายคือคนเลี้ยงไก่เฮ็ดจั่งใด สิควรคู่น้อง